ฟรีแลนซ์ทำงานไม่ถึงปีต้องเสียภาษีไหมคะ อยากจะบอกว่าวันนี้ถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์นะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะมีรายได้ที่คุณจะเข้ารับเข้ามาถึงปีหรือไม่ถึงปีก็ตามนะสรรพากรมองแค่ว่ารายได้ของคุณนะถ้ามันเกินเกณฑ์ก็ต้องเสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากรเรามาดูกันนะคะ ว่าเขาใช้เกณฑ์อะไรบ้าง สมมติวันนี้คุณเป็นฟรีแลนซ์คุณบอกว่าคุณเพิ่งรับงาน ตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงธันวาคม คุณมารับงานตอนปลายปี แต่เงินได้จากการเป็นฟรีแลนซ์ของคุณนะคะถือเป็นรายได้ตาม สี่สิบ วงเล็บสอง สมมติวันนี้คุณเป็นฟรีแลนซ์คุณเพิ่งรับงานตั้งแต่ตอนเดือนสิงหาถึงธันวาคมรวมทั้งปีของคุณเนี่ยจากการรับงานฟรีแลนซ์ของคุณนะคะได้รับเงินอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น บาทฟรีแลนซ์รับเงินนะคะ สี่แสนหกหมื่น หักค่าใช้จ่ายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน แล้วก็หักค่าลดหย่อนส่วนตัวอีก หกหมื่น เหลือเงินได้อยู่ สามแสน บาท เงินได้ สามแสน บาทตรงนี้จะเสียภาษีอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นฟรีแลนซ์อะรายได้เท่าไหร่ก็ตามรับไม่ได้เต็มปีก็ตามก็ต้องยื่นแบบแสดงรายการกับทางกรมสรรพากรถ้ารายได้จากการเป็นฟรีแลนซ์นั้นนะคะคุณได้เกิน หกหมื่น บาทต่อปีสำหรับคนโสดแต่ถ้าคุณมีคู่สมรสไม่มีเงินได้แสนสองก็ต้องยื่นแต่ในการยื่นตรงนั้นอาจจะไม่ต้องเสียก็ได้นะถ้าหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะถ้าอยากได้รับสาระความรู้ดีๆสามารถกดติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะถ้าไม่อยากพลาดสาระความรู้จากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรมากกว่า สิบเจ็ด ปี คุณสามารถกดติดตามได้ที่ แอท taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆเราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ